วสามลูกกลิ้งนะคะ อู้สวยสวยงามผิวเนียนมากเลย ดูดูดู ดู ออกเร็วมากเลย โอ้โห โอ้โห สวยมาก เอ๊ะ โอ้โหนี่โอ้ออกเยอะจริง สามลูกกลิ้งนะคะลูกค้านะแว่นหกนิ้วรูหกมิล ตอนนี้อัดอยู่หน้าคอกวัวเลยนะคะ อัดปูนสาดปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะคะ โอ้ โอ้โห โอ้โห เออ นี่ไงนะคะ เป็นสามลูกกลิ้งนะคะ ลูกค้าเม็ดสวยมาก หนึ่งกรวย เสร็จแล้ว
ว่าปันวะพวกเด็กๆเนี่ย
คุณแม่มีมีรำหยาบไหมครับ ผมจะล้างรูไว้ให้สะอาด
ไม่มี